คุณพ่อคุณแม่ของพวกเรากำลังจะไปล่องเรือกันแล้วล่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาสนุกกันได้แล้ว พวกเขาทิ้งบัตรเครดิตไว้ให้พวกเราด้วย แต่ดูเหมือนว่ามันจะอยู่สูงเกินไปสำหรับมอลลี่ พี่สาวของเธอก็เลยได้ทุกอย่างไปเหมือนเคย แคทรู้วิธีการใช้เงินพวกนี้อยู่แล้วล่ะ เนี่ยเป็นบัตรเครดิตที่ไม่จำกัดวงเงินเลยด้วย มอลลี่เธอคงจะต้องย้ายออกไปจากห้องนี้แล้ว เธอไปอยู่ที่ห้องใต้บันไดก็ได้นะ ยังไงเธอก็มีอุปกรณ์พร้อมอยู่แล้วล่ะเนาะ ที่นี่ฝุ่นเยอะมากเลย มอลลี่คงต้องทำงานเยอะเลยล่ะ ในขณะเดียวกัน แคทก็กำลังทิ้งของเก่าๆที่เธอไม่ต้องการอยู่ ตอนนี้เธออายุสิบหกแล้ว แล้วเธอก็พร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเธอแล้วด้วย แล้วชุดของเธอล่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้เธอก็สามารถเลือกเตียงนอนใหม่ๆของเธอได้แล้ว แคทเธอรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องการอะไร การมีบัตรเครดิตของคุณพ่อคุณแม่ มันเหมือนกับว่าเธอกำลังมีเวทมนต์เลยล่ะ มันสามารถทำให้ทุกอย่างกลายเป็นจริงได้ เพียงแค่แตะโทรศัพท์นิดเดียว เธอก็ได้เตียงนอนสุด perfect ของเธอแล้ว มันดูนุ่มมากเลยนะเนี่ย แต่เธอยังนอนไม่ได้หรอก แหม ไม่มีอะไรที่เงินไม่สามารถทำได้หรอกนะ เธอสามารถจ่ายตังค์ให้พ่อหนุ่มนักกีฬาพวกนี้มายกเตียงของเธอได้ด้วยล่ะ มอลลี่เธอเข้าไปห้องใต้บันไดเพื่อหาของมาตกแต่งห้องของเธออยู่ เชือกและกระดานแบบนี้น่าจะเอาไปทำชิงช้าได้ แต่เธอก็ยังต้องการที่นุ่มๆเพิ่มสักหน่อย ทุกปัญหามันก็มีทางแก้อยู่แล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็สามารถแกว่งชิงช้าของเธอได้ทั้งวันเลย เฮ้ย ระวังหน่อยสิ แคทซื้อชั้นวางของอันใหม่มาด้วยนะ แต่ไม่เห็นจะดูวิเศษตรงไหนเลยอะ พัดลมทรงพลังพวกนี้ต้องทำให้ของพวกนี้ลอยได้แน่นอน ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย อย่างกับมีเวทมนต์เลยอะ แต่ดูเหมือนว่ากล่องไฟจะรับเวทมนต์แบบนี้ไม่ค่อยไหว มอลลี่ชอบกินไอศครีมมากเลย เธอชอบทำให้สมองของเธอเย็นเจี๊ยบไปเลย ในเวลาแบบนั้น มันก็สามารถช่วยทำให้เธอลืมเรื่องราวแย่ๆในชีวิตของเธอไปได้ แถมยังอร่อยอีกด้วย สงสัยเธอต้องไปเอามาเพิ่มหน่อยแล้วล่ะ ว้าว เธอจะกินไอศครีมหมดกล่องนี้เลยเหรอเนี่ย เธอจะกินหมดโดยไม่แบ่งพี่สาวของเธอเลยหรือไงอะ แหม เธอต้องการชั้นวางของน่ะ และไม้ไอติมพวกนี้มันก็ฟรีด้วย เธอจะไปหาวิธีไหนได้อีกเล่า มอลลี่คงต้องทำมันขึ้นมาจากของพวกนี้แหละ
อืม
เป้าหมายของเธอก็คือไม้ไอติมทั้งหมดนี้ เธอเอามันมาใช้ทำเป็นชั้นวางของแบบนี้ได้ด้วย นี่มันยังเหลือไอศครีมอยู่อีกเหรอเนี่ย
อืม
หืม โต๊ะเครื่องแป้งตัวใหม่ของแคททำให้เธอโมโหมากเลย เงาของเธอมันไม่สวยเอาซะเลยอะนี่เธอมีสิวด้วยเหรอเนี่ย ไม่มีทางหรอกนะ แคทเธอจะต้องจ่ายเงินเพิ่มหน่อยแล้ว ตอนนี้เธอก็สามารถเลือกทุกอย่างที่เธอต้องการได้แล้ว มอลลี่เธอกำลังเดินเล่นรอบบ้านของเธออยู่ และดูเหมือนว่าเธอจะเจออะไรเข้าแล้วล่ะ เธอน่าจะใช้กล่องพวกนี้ได้นะ แต่เธอก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะเอามันไปทำอะไรดี ตอนนี้เธอกำลังตามเก็บของพวกนี้รอบบ้านของเธออยู่ เธอสามารถระบายสีและทำให้มันดูน่ารักขึ้นได้ด้วย
Oh.
และดูเหมือนว่ามันจะพิเศษมากเลย ว้าว ดูเหมือนเธอจะเอามาเยอะเลยนะเนี่ย เยี่ยมไปเลยมอลลี่ ตอนนี้เธอก็มีที่เก็บของของเธอแล้วล่ะ แล้วเธอก็ไม่ต้องใช้เงินเลยด้วย ว่าแต่ฉันจะเอาพริกไทยมาทำอะไรกันนะ ศิลปะเนี่ยมันดีต่อจิตวิญญาณมากๆ และมอลลี่ก็กำลังทำกระจกให้เข้ากับห้องของเธออยู่ เธออยากจะรู้ว่าเธอสวยหรือยังอะและกระจกพวกนี้น่าจะช่วยเธอได้ แต่มอลลี่ก็มีพี่สาวอยู่ด้วยนี่นา เธอพร้อมจะช่วยน้องสาวของเธออยู่แล้วล่ะ มอลลี่เนี่ยเบื่อเรื่องพวกนี้มากเลย แคทเลือกสีผ้าม่านใหม่ไม่ถูกเลยล่ะ เธออยากได้ผ้าม่านที่แพงที่สุดในนี้เลย นี่เธอสามารถควบคุมผ้าม่านด้วยแอปแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เยี่ยมไปเลยอะแบบนี้มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ของเธอได้ด้วย มอลลี่มีขยะเต็มเลย กระดาษพวกนี้มันมาจากการเล่นสควิดเกมที่โรงเรียนของเธอน่ะ เธอจะต้องกำจัดมันหน่อยแล้ว ดูเหมือนว่าเครื่องย่อยกระดาษนี้จะพังแล้วนะ ว้าว นี่มันปอมปอมหลากสีสันนี่นา มันเหมาะกับห้องของเธอมากเลย โอ้ ดูเหมือนว่าแคทเธอจะมาเยี่ยมเราด้วย มีคนขโมยเอกสารของเธอไปอะ ไม่หรอก มอลลี่เธอไม่เห็นอะไรเลยนะ สุดท้ายแคทก็ได้เก้าอี้ในตำนานมาประดับไว้ในห้องของเธอแล้ว
Wow.
เพื่อนๆต้องอิจฉามากแน่นอน มันสามารถทำได้ทุกอย่างเลยล่ะ แต่ถ้าคุณใช้ทุกฟังก์ชันพร้อมกัน มันก็อาจจะเป็นแบบนี้แหละ นี่มันก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย มอลลี่อยากจะสวยเหมือนพี่สาวของเธอบ้าง แต่เธอไม่ได้รับอนุญาตที่ใช้เครื่องสำอางพวกนี้ มันจะหยุดเธอได้ไหมนะ เธอจะต้องทำกระเป๋าเครื่องสำอางหน่อยแล้วล่ะ มอลลี่ใช้ขวดโหลและกากเพชรแบบนี้มาทำให้เป็นที่ใส่เครื่องสำอาง ห้องของแคทรกมากเลย ตอนนี้เธอคงต้องทำความสะอาดหน่อยแล้ว ว่าแต่จะทำไปทำไมกันแล้ว เธอมีบัตรเครดิตนี่นา แทนที่จะลงมือทำความสะอาด เธอกลับเลือกที่จะปูพรมแดงแบบนี้ มันดูแพงมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้ทุกคนต้องก้มหัวให้ฉันแน่นอน นี่ นายไม่เหมาะกับที่นี่หรอกนะ คุณไม่ควรจะดื่มเครื่องดื่มตอนที่คุณอยู่บนชิงช้าแบบนี้หรอก มอลลี่เธอทำน้ำหกใส่พรมของเธอหมดเลย การจัดการพื้นเปียกๆแบบนี้ด้วยต้นไม้แบบนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน แต่ต้นไม้มันก็ต้องได้รับการดูแลเหมือนกันแหละ แต่ดูเหมือนว่าพวกมันก็อยากดูแลคุณเหมือนกัน โอ้ ใครก็ได้ช่วยที หลังจากที่มอลลี่เธอมาขโมยเครื่องสำอางของแคท ตอนนี้แคทก็เจอเครื่องสำอางของเธอแล้ว พวกเรามาหาของใหม่ๆกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวบัตรเครดิตจะช่วยร่ายเวทมนต์เอง ตอนนี้เธออย่างกับเป็นสาวบอลเลยล่ะ การเลือกตู้เสื้อผ้ามันเป็นงานที่สำคัญมาก แคทอยากได้ของที่มันพิเศษพิเศษสักหน่อยนะ อย่างเช่นตู้เสื้อผ้าล่องหนไงล่ะ มันสามารถเลือกชุดให้คุณได้ด้วยนะ
Ooh.
เยี่ยมไปเลย มอลลี่เธอเริ่มจะเหนื่อยแล้ว แต่เธอต้องดูดฝุ่นซะก่อน เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วเหมือนกัน นี่เธอยังอยากทำความสะอาดอยู่อีกเหรอเนี่ย คุณเครื่องดูดฝุ่นเขาจะดูดไปครึ่งห้องแล้วนะ เขาต้องใจเย็นก่อนแล้ว เขาบ้าไปแล้วปะเนี่ย เขาน่าจะใจเย็นลงหน่อยนะ ดูเหมือนเขาจะมีสมบัติอยู่ข้างในตัวเขาเต็มเลยอะหืม นี่มันไม้แขวนเสื้อลูกปัดเหรอเนี่ย ดูดีมากเลย มันน่าจะเหมาะกับห้องของมอลลี่นะ เหมาะกับห้องของเธอสุดๆเลยล่ะ โอ้ดูเหมือนมอลลี่จะมีเพื่อนใหม่แล้วด้วย ถ้าแคทต้องการอะไร เธอก็ต้องได้สิ่งนั้น ทำไมจะต้องลุกขึ้นไปหยิบน้ำอัดลมด้วยล่ะ ถ้าคุณสามารถใช้ถุงมือแม่เหล็กแบบนี้ได้ น้ำอัดลมสามารถส่งตรงมาถึงมือของเธอได้เลย เธอไม่ต้องขยับเลยด้วยซ้ำ
<sighs> Hmm.
แต่มอลลี่ก็ยังต้องลุกขึ้นมาอยู่ดีนะ เธออยากได้น้ำแข็งเยอะๆเลยล่ะ ตู้เย็นตู้นี้น่าจะช่วยเธอได้
Oh.
เธอกำลังทำอะไรอยู่ในห้องของเธอกันนะ
Hmm.
เธอกำลังทำตู้เย็นอยู่นะ เธอเลยต้องใช้ตู้ปลาเก่าๆแบบนี้ ปลาของมอลลี่ไม่อยู่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอจะหิวน้ำเหมือนกันนะ ใช่ไหมล่ะ แหม ตอนนี้เธอก็สามารถมีเครื่องดื่มเย็นๆกินได้แล้ว อืม นี่มันอร่อยมากเลย ถ้าทางคุณพ่อคุณแม่จะกลับมาแล้ว คุณพ่อเขาโมโหมาก เขาเห็นบิลบัตรเครดิตของเขาน่ะ ดูเหมือนว่าจะมีคนมีปัญหาแล้วล่ะ แบบนี้คงต้องขายทุกอย่างเพื่อเอามาจ่ายหนี้แน่เลย ได้โปรด อย่าเลยนะคะ อย่าทำอะไรกับห้องของหนูเลย แต่คุณพ่อเขาจะตัดสินใจยังไงดีล่ะ คุณช่วยเขาหน่อยได้ไหม คุณอยากจะเลือกขายห้องไหนหรอ แล้วคุณจะเก็บห้องไหนเอาไว้ล่ะ คุณหมอทอมเขามีคุณแม่ตั้งครรภ์เข้าคิวมาหาเขาเยอะเลยล่ะ
No, please,
บางคนก็รวยมาก
no.
ส่วนบางคนก็ไม่ค่อยมีเงินเลย แล้วพวกเธอก็ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษให้เหมาะกับสถานะทางการเงินของพวกเธอ แคโรไลน์คุ้นเคยกับความหรูหราพวกนี้เป็นอย่างดี ทุกคนต่างอิจฉาเธอกันหมด คุณหมอทอมเขาก็เลยจัดการอัปเดตสถานะของผู้ป่วยของเขาสักหน่อย ที่ตรวจครรภ์ของแคโรไลน์มีเพชรวิบวับติดอยู่ด้วย
Oh,
ส่วนแคทเธอก็ได้แจ็คพอต
me, me,
แบบนี้ลูกของเธอต้องรวยมากแน่เลย
me. Oh?
มอลลี่ก็มาตรวจเหมือนกัน เธอตื่นเต้นมากเลยล่ะ และในท้องของเธอนั้นมันมีมายองเนสอยู่ข้างในด้วยอ่ะ อุ๊ปส์ดูเหมือนจะมีเรื่องผิดพลาด นี่มันตลกมากเลยอ่ะ มอลลี่ คุณจะได้เป็นคุณแม่มือใหม่แล้วล่ะครับ
Oh, oh my Thank you.
แคทเธอไม่ค่อยชินกับความลำบากแบบนี้หรอกนะ
Huh?
แต่ตอนที่เธอตั้งครรภ์นั้น การผูกเชือกรองเท้าก็เป็นเรื่องที่ยากมากเลยล่ะ สาวสวยสุดร่ำรวยอย่างแคโรไลน์ก็มีปัญหาแบบนี้อยู่เหมือนกัน มาดูกันดีกว่าว่าเงินจะสามารถช่วยเธอได้ไหม
Me?
แน่นอน เดี๋ยวคุณคนรับใช้ของเธอจะช่วยเธอเอง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะมีปัญหาเหมือนกันนะ แคโรไลน์เธอ เข้มงวดกับเขามากเลย
Get out!
บางทีอาจจะมีอะไรที่สามารถช่วยได้ อย่างเช่นรองเท้าแตะแบบนี้ไง
Wow!
เหมือนของมอลลี่อะแต่อย่าใช้กระดาษลังเลยน่าจะดีกว่ามันดู
Mm, uh,
ไม่ค่อยมีเงินเอาซะเลยอะ
wait, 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 wait.
ระบบรักษาความปลอดภัยของแคททำงานได้ดีมาก มันมีระบบ Face ไอ ดี ด้วยล่ะ เจ๋งไปเลยเนาะแต่แคโรไลน์ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
Really?
ตู้ล็อกเกอร์ของเธอมีทั้งระบบสแกนนิ้ว
Hmm?
สแกนม่านตา สแกนลิ้น
Ah.
และตรวจ
Ouch!
ดี เอ็น เอ ด้วยนะ
Look!
มันมีฟังก์ชันมากมายจนแบตเตอรี่หมดไปแล้วล่ะ
<laughs> What? Uh, really?
เธอเพิ่งจะเปิดมันไปแค่ครั้งเดียวเองนะเนี่ย ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของมอลลี่เนี่ยเรียบง่ายมาก เธอใช้สกอตเทปแบบนี้แหละ ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย สาวสุดร่ำรวยอย่างแคโรไลน์อยากจะออกกำลังกายสักหน่อย เพราะว่าเธอต้องขนทองคำแบบนี้ไปทั่วเลยล่ะ ตอนนี้เธอกำลังปั่นจักรยานอยู่น่ะ แคทเธอก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าเธอคงจะต้องเล่นกับลูกบอลแบบนี้แหละ และสิ่งเดียวที่มอลลี่สามารถเล่นได้ก็คือที่กระโดดเชือกแบบนี้เท่านั้น เธอก็ทำได้ดีอยู่นะ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะทำเกินไปหน่อยแล้ว
Mm,
คราวนี้คุณครูสอนคาราเต้ต้องโมโหมากแน่ ตอนนี้เขาตามมาเอาคืนแล้วล่ะ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ แคโรไลน์เธอก็ยังผูกเชือกรองเท้าของเธอไม่ได้อยู่ดี
mm,
เดี๋ยวมอลลี่จะช่วยเธอเอง เป็นผู้หญิงก็ต้องช่วย support กันและกันแหละเนาะ
oh, I can help you. Oh, really? Okay.
แคโรไลน์ให้เช็ค
Hmm.
เงินสดจำนวน
Thanks, baby.
หนึ่งหมื่น ดอลลาร์กับเธอเป็นการตอบแทน
It's for you. Really? No? Hmm.
มอลลี่เธอมีความสุขมาก
Bye-bye.
โอ้ ของในนี้มันแพงมากเลยนะเนี่ย
Um. Hmm.
เธอจะเลือกอะไรดี
Oh,
นะ
help me, guys. Right corner.
คุณช่วยมอลลี่เลือกหน่อยสิ
What should I choose?
คุณคงจะสามารถกินของที่คุณสามารถหาได้เท่านั้นแหละ แคโรไลน์เธอมีเค้กเหมือนกับแคทเลย
What? No. Huh?
แบบนี้มันรับไม่ได้เลยนะ
Huh?
ลองไส้กรอกหน่อยดีไหม
Mm. <laughs> Okay.
ยังไงเธอก็ไม่ยอมหรอกจ้า
Mm-hmm.
โอ้ ดูเหมือนว่าจะจริงจังกันมากเลยล่ะ
Mm-hmm. Oh. Oh.
คุณแม่ตั้งครรภ์ก็กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Mm.
นี่บ้าไปแล้วหรือเปล่าวะ
Mm.
มอลลี่เธอมีตังค์ซื้อแค่เครื่องปรุงแบบนี้แหละ
Oh.
แล้วดูเหมือนว่าเธอจะชอบมันมากเลยนะ
Mm.
การทำสมาธิทำให้ภายในของคุณรู้สึกสงบ แคทเธอนิพพานไปแล้วมั้งเนี่ย
What?
แคโรไลน์ใช้เงินซื้อนิพพานของเธอ แต่ดูเหมือนว่าแคทจะเข้ามาทำลายมันหมดเลยล่ะ สงสัยการทำสมาธิของแคทจะไปรบกวนมอลลี่เขาแล้ว แบบนี้เธอจะได้อยู่อย่างสงบไหมเนี่ย อ๋อ คนรวยพวกนี้นี่นะ แคโรไลน์กับแคทเธอเตรียมซื้อแป้งเด็กไว้ให้ลูกของเธอแล้ว ของใครเจ๋งกว่ากันน่ะหรอ แคโรไลน์มีแป้งเด็กผสมเพชรวิบวับ ส่วนแคทก็มีแป้งเด็กทองคำ ไม่ว่าจะเป็นอันไหนมันก็ทำให้คุณจามได้ทั้งนั้นแหละ แคโรไลน์เธอชนะไปเลยล่ะ แคทเธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ
Uh, uh,
เดี๋ยวนะ มอลลี่ไปไหนแล้วอะ
Molly? Molly?
โอ้อยู่บนตู้เสื้อผ้านี่เอง แคโรไลน์เป็นผู้ป่วยที่คุณหมอทอมเขาชอบมาก เธอเป็นคนจ่ายเงินให้กับค่าทริปของเขาเลยนะ เขาก็เลยดูแลเป็นพิเศษ แล้วเธอก็ใจดีกับเขามากเลยด้วย การเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยมันยากมาก แค่แคโรไลน์มาพบคุณหมอทอมแค่ครั้งเดียว คุณหมอก็มีเงินใช้ไปทั้งปีแล้วล่ะ นี่มันอย่างกับปาร์ตี้เลย วันนี้เขาเลิกงานแล้ว การอัลตราซาวด์สามารถแสดงให้คุณแม่เห็นว่าลูกๆของพวกเธอกำลังทำอะไรอยู่ได้ แคโรไลน์อยากรู้ว่าคุณหมอกำลังปิดบังอะไรอยู่นะ นี่มันใครกันเนี่ย อะไรกันนะ นี่มันน่าสนใจมากเลยล่ะ สำหรับมอลลี่ ค่ารักษาของคุณหมอทอมมันแพงมากเลย ตอนนี้เธอไม่มีเงินสักบาทเลยล่ะ แต่เธอเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆ นวดให้เขาเพื่อแลกกับการตรวจของเขานี่นะ เยี่ยมไปเลยล่ะ มอลลี่เธออยากจะหารายได้เสริมสักหน่อย แล้วเธอก็ทำได้ด้วย สงสัยคุณหมอทอมจะต้องไปหาเงินเพิ่มแล้วล่ะ แคทและแคโรไลน์นัดกันมากินข้าวเที่ยงด้วยนะ แคทเธอเตรียมอัลบั้มรูปไว้ให้ลูกของเธอแล้วด้วย
What?
What?
นี่มันเจ๋งมากเลยเนาะแต่ดูเหมือนว่าแคโรไลน์จะสร้างบัญชี
Uh, look. Yeah.
Instagram ให้ลูกของเธอแล้วล่ะ ว้าว มอลลี่เธอทำให้บรรพบุรุษของเธอประทับใจด้วยการทำจิตรกรรมฝาผนังแบบนี้แหละ
Huh? Thank you.
แคทและแคโรไลน์คิดว่ามันตลกมากเลย แต่มันก็น่ารักดีนะ
Uh, uh,
มอลลี่เธออิจฉาเพื่อนๆผู้ร่ำรวยของเธอมาก
this Versace.
พวกเธอสามารถซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้ลูกของเธอได้หมดเลยล่ะ พวกเธอซื้อมันจากร้านค้าแบรนด์เนม
Uh, look.
แถมยังซื้อเครื่องประดับมาอีกมากมายเลยด้วย แต่มอลลี่มีเคล็ดลับการประหยัดเงินที่เจ๋งมาก
Really? Look. Okay. Huh?
เธอแค่ทำการซักเสื้อผ้าของเธอด้วยความร้อนสูง
One second.
แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ เสื้อผ้าของเจ้าตัวน้อยของเธอมันเจ๋งมาก แถมยังฟรีอีกด้วย เนี่ยน่าประทับใจสุดๆ
Wow. Wow.
สุดท้ายคุณแม่ของเราก็คลอดกันแล้วล่ะ ทุกคนพร้อมจะอุ้มลูกกันแล้วหรือยังจ๊ะ นี่มันน่าตื่นเต้นมาก แต่คุณแม่ของเธอทำให้คุณหมอจามใหญ่เลย โอ้เยี่ยมเลยล่ะ แล้วคราวนี้พวกเราจะรู้ได้ยังไงกันเนี่ยว่าลูกคนไหนเป็นของใคร ไปช่วยคุณแม่กันหน่อยนะ บอกมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง